สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันตอนเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนนอนบ่หลับนะครับ นอนไม่หลับเพราะว่าอะไร เพราะว่าหิวข้าวนะฮะ แล้วตอนนี้นะครับมันเขาขอความร่วมมือนะครับบ่ให้ออกจากบ้านนะครับ เกินห้าทุ่มนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนไม่มีอะไร ไปเซเว่นไม่ได้นะครับ ก็เลยต้มมาม่านะครับ มากินต้มมาม่าด้วยกันนะครับ ไม่กินต้มปะไม่ไม่กินต้มมาม่าน้ำกันเด้อครับเด้ออาหารนี้กินบ่อยนะครับ เพราะว่าง่ายนะครับ กินง่ายแล้วก็หากินได้ทั่วไป <laughs> เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะชอบกินนะครับ ผมกับผมผมไอ้ก็มักกินอยู่นะ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้กินดู๋ปานใดดอก แต่ก่อนน่ะกินดู๋อยู่ แต่ว่าทุกมื้อบ่ค่อยได้กินดู๋ สมัยเป็นนักศึกษาเนี่ยกินมื้อเว้นมื้อ บางมื้อก็บางเทื่อก็ทุกมื้อนะครับ เพราะว่าได้เงินน้อยนะครับ หาเงินบ่พอใช้ ก็บ่ได้น้อยดอก แต่ว่ามันใช้เปลือง <laughs> มันก็เลยบ่ค่อยพอนะ มา มากินนำกัน อืม ได้อยู่นะ เป็นมาม่ารสต้มยำอืมอันนี้ต้มมาใส่ผงปรุงรสของมาม่าเลยนะครับ ผมไม่ได้ปรุงเพิ่มนะครับ เพราะว่า อ่า เท่านี้ก็น่า ก็ว่าอร่อยแล้วนะครับอืมอืมเนื้อปาก เนื้อปากสดห่อนๆนี่กับมีแห้งอยู่นะครับ ได้อยู่นะอืมต้มใส่ไข่ไก่อันนี้เป็นรสต้มยำนะครับ มันก็จะเปรี้ยวๆหน่อย ไม่สีสมๆนะ อืม ถ้าไม่กินนอนบ่หลับนะครับ ถ้าบ่ได้กินนอนบ่หลับแน่นอน รู้ตัวเจ้าของ อืม อืม ต้ม อ่า ใส่หมูสับนะครับ แล้วก็ใส่ผักบุ้ง เอ่อ เว้าถึงผักบุ้งนะครับ สมัยเป็นนักศึกษานะครับ เรียน อ่า ปริญญาตรีนะครับ ต้มมาม่านะครับ หาผักบุ้ง ตอนนั้นว่าแต่เป็นผักบุ้งเก็บมาใช้เบิดเลยนะครับ นำคลอง คลองอยู่มหาลัยนะครับ อยู่แถวหอพักจะมีคลอง คลองน้ำ ก็ไปหาเก็บผักบุ้งนะครับ มา มาต้มใส่มาม่า เป็นอาหารหลักเลยครับ สมัยตอนเป็นนักศึกษา เพราะว่าเงินแม่ให้มานี่ก็เก็บไว้ไปเที่ยวนำหมู่ยามมื้อแลงนะครับ ก็เลยแบบต้องประหยัดกินมาม่า เมนูต้มมาม่าใส่ผักบุ้งนี่เป็นเมนูประจำเลยนะครับ ตอนเป็นนักศึกษาปริญญาตรี อืม แซ่บ อืม เรียบร้อย นอนหลับแน่นอนครับคืนนี้ ถ้าไม่ ถ้าบ่กินนอนบ่หลับนะครับ เลยต้องกินนะครับ เพราะว่าหิว หิวตอนดึกนะครับ จะนอน จะเป็นคนนอนดึกนะครับ เที่ยงคืนยังบ่ทันนอนนะครับ เบิ่งหนัง โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องครูกอล์ฟ ชาแนล ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คืนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย